สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงใจ ศรสำราญนะคะ รหัสนักศึกษา 614333026 ค่ะ หมู่เรียน 61/56 ค่ะ ค่ะ จะมาพูดเหล้าที่มีจำหน่ายในตลาดนะคะ ตัวแรกคือ Remy Martin VSOP ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ Vecchia Romagna Edic Testa Nera BRANDY นะคะ ค่ะ ตัวที่ 3 คือ Calvados Pere Marquette 5 VS นะคะ ค่ะ ประวัติความเป็นมาของ BRANDY นะคะ BRANDY เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้จากการกลั่นนะคะของการหมักน้ำผลไม้นะคะ หรือไวน์ค่ะ เช่นองุ่นแอปเปิลนะคะ เมื่อผลิตจากผลไม้อื่นนะคะ ก็จะเรียกชื่อตามผลไม้นั้นๆนะคะ แต่ถ้าผลิตจากองุ่นนะคะ ก็จะเรียก BRANDY นะคะ ชาวดัตช์คือชนชาติแรกที่นำศิลปะการกลั่นเหล้ามาใช้กับคอนยักนะคะ โดยพ่อค้าชาว ดัตช์นะคะจะเดินทางมาซื้อเหล้าองุ่นค่ะจากแหล่งผลิตที่สำคัญค่ะ แต่เป็นเพราะเหล้าองุ่นมีช่วงอายุที่สั้นนะคะทำให้การขนส่งไปยากลำบากค่ะ จากจุดนี้ไปทำให้พ่อค้านะคะ ชาวดัตช์หันมาใช้วิธีการกลั่นเหล้าองุ่นให้เป็นเหล้า BRANDY เสียก่อนนะคะ เพื่อสะดวกในการขนส่งและการเก็บรักษาค่ะ ค่ะ การหมักนะคะ หมักนะคะจะมี 2 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการหมักขั้นตอนที่ 1 นะคะ จะหมักในระยะแรกนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 วันค่ะ เพื่อจะทำให้น้ำตาลในผลไม้นะคะ เกิดการแปรธาตุนะคะ เป็นแอลกอฮอล์เสียก่อนนะคะ การหมักในขั้นตอนที่ 1 นี้นะคะ จะใช้อุณหภูมิระดับเดียวกับการหมักสุราชนิดอื่นนะคะ ก็ประมาณ 25-30 องศานะคะ เกรดเมื่อได้ที่ตามหลักเกณฑ์นะคะ ที่กำหนดไว้ซึ่งคั่นเอาเป็นเปลือกองุ่นนะคะ หรือเปลือกผลไม้ออกให้หมดนะคะ แล้วนำผลไม้ไปใส่ถังหมักใหม่อีกครั้งนะคะ เป็นการหมักครั้งที่ 2 ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ จะใช้เวลาหมักประมาณ 1-2 เดือนขึ้นไปนะคะ โดยใช้อุณหภูมิในถัง สานะคะ อยู่ในระดับ 10-15 องศานะคะ ในบางประเทศนะคะ ผลิตเหล้า BRANDY นะคะ อาจใช้เวลาการหมักในช่วง นานถึง 6 เดือนนะคะถึงอาจจะถึง 1 ปีนะคะ จะนำสาไปกลั่นเป็นเหล้า BRANDY นะคะ การหมักในขั้นตอนที่ 2 นี้ค่ะ ส่งผล ให้ผลไม้นะคะ ที่หมักได้ก็คือไวน์นั่นเองนะคะกรรมวิธีการทำ BRANDY นะคะ เริ่มแรกคล้ายไวน์มากค่ะ ผิดเพี้ยนกันบ้างเล็กน้อย แต่ผลสุดท้ายก็ได้ออกมาแตกต่าง กันนะคะ สุรา BRANDY ต้อง นำส่งดังกล่าวไปกลั่นนะคะ แต่ไวน์ต้องนำไปพาสเจอไรส์นะคะ และปรุงแต่งออกจำหน่ายค่ะ ค่ะ ประเภทของ BRANDY นะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ตัวแรกคือ Domestic BRANDY นะคะ คือ BRANDY พื้นเมืองค่ะ BRANDY ที่ผลิตจากองุ่นนะคะ และนำมากลั่นเป็น BRANDY อีกทีค่ะ เช่น Regency BRANDY หรือ German BRANDY นะคะ ตัวที่ 2 จะเป็น Premium BRANDY ค่ะ BRANDY เกรดสูงนะคะ เป็น BRANDY ราคาแพงค่ะ ที่เก็บบ่มไว้ในถังไม้โอ๊กนานๆ โดยระบุคุณภาพเป็นอักษรย่อค่ะ หรือชื่อพิเศษนะคะ เช่น คอนยักหรืออามายักนะคะ ค่ะประเภทที่ 3 คือ fruit brandy นะคะ คือ BRANDY ผลไม้ค่ะ BRANDY ที่ทำมาจากผลไม้อื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่ผลองุ่น ซึ่งจะทำให้กลิ่นรสแตกต่างกันไปนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดกันด้วยกันนะคะ ได้แก่ White fruit brandy นะคะ คือ BRANDY ผลไม้สีขาวนะคะ ผลิตจากการกลั่นผลไม้โดยไม่ต้องบ่มในถังไม้จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ และรสของผลไม้นั้นจะนิยมใช้แช่เย็นและดื่มไม่ผสมนะคะ หรือจะนำไปผสมค็อกเทลต่างๆก็ได้ค่ะ ค่ะ ตัวที่ 2 คือ Color Fruit Brandy นะคะ คือ BRANDY ผลไม้ที่มีสีนะคะ ผลิตจากการกลั่นผลไม้นะคะ และเอาไปบ่มในถังไม้โอ๊กนะคะ ผลไม้ที่นำมากลั่นเช่นนะคะแอปเปิลที่เรียกว่าแอปเปิล BRANDY นะคะ เป็นเชอร์รี่นะคะ พลัมหรือแพรนะคะ แล้วก็ราสเบอร์รี่ค่ะ
ค่ะ ตัวย่อของเหล้า BRANDY นะคะ ถ้านำอักษรย่อรวมกันจะมีความหมายดังนี้ค่ะ XO เท่ากับ Extra Oil หรือ V.V S.O.P Very Very Superior Old Press นะคะ ซึ่งแสดงว่ามีการเก็บบ่มเป็นเวลา 20-40 ปี ถ้าจะเป็น V.O เท่ากับ Very Oil หรือ V.S.O.P เท่ากับ Very Superior Oil Press แสดงว่ามีการหมักบ่มเป็นเวลา 12-20 ปีค่ะ ถ้าจะเป็น V.S เท่ากับ Very Superior แสดงว่ามีการหมักบ่มเป็นเวลา 5-9 ปีค่ะ
ค่ะมาพูดถึงประโยชน์ที่ได้จากการดื่มเหล้า BRANDY นะคะ คือข้อแรกเลยค่ะ ให้หัวใจแข็งแรงขึ้นนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์นานๆนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเส้นเลือดในสมองแตกได้นะคะ ข้อ 2 นะคะ ส่งผลดีต่อการทำงานของสมองนะคะ การเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ มีส่วนกระตุ้นให้การไหลเวียนของเลือดนะคะ ไปสู่สมองมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และช่วยทางกระบวนการคิดและภาวะทางอารมณ์ได้ค่ะ 3 นะคะ ช่วยให้การเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วนะคะ นักวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์นะคะ ได้ค้นพบความลับที่น่าสนใจเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ โดยเขาให้ข้อมูลว่าหากเราให้เวลาสำหรับการดื่ม 10 วันในรอบเดือนนะคะ จะสามารถลดอาการอักเสบและบวมของข้อต่อได้ค่ะ 4 นะคะ เป็นประโยชน์ต่อการออกกำลังนะคะ มีส่วนช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ลองผสมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงในเครื่องดื่มโปรตีนที่คุณทานหลังออกกำลังนะคะ ตามปกติจะช่วยเพิ่มพลังงานนะคะ และบรรเทาการบาดเจ็บจากการฝึกได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อ 5 นะคะ มีความสุขเพิ่มขึ้น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ส่งผลดีโดยตรงต่อภาวะทางอารมณ์นะคะ ที่เป็นสุขมากขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่าส่งผลดีต่อสุขภาพจิตในระยะยาวค่ะ ดังนั้นตราบใดที่คุณยังชื่นชอบการดื่ม แล้วก็บอกลาเรื่องปัญหาทางสุขภาพจิตไปได้เลยค่ะ